โอ้ เออ ทำไมวันนี้มาแปลกทำไมจอร์จมันอยู่ไหนวะ โทรอืม โทรหาแป๊บ ตูดตูดโอ้โทรไม่ติดอีก ใครโทรมาวะ ติ๊กติ๊ก ใครเนี่ย อ้าวจำจำพ่อไม่ได้เลยไอ้จิมมี่เอ้าพ่อเหรอไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี ก็ไม่รู้ว่าพ่อจะเป็นยังไงนะ โอเค โอเคผมรอพ่อตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้บอกเลยว่ารอเออเออโอเคเดี๋ยวพ่อไปหา ตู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 เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยพ่อฉันจะเป็นยังไงบ้างวะ โอ้พ่อมาแล้ว ตืดตืดตืด ถามหน่อย นี่นะหน้าเหมือนกูเป๊ะเลย เออหน้าเหมือนกูเป๊ะเลยแค่มีหนวด เออพ่อพ่อจะไปไหนอ่ะก็ไม่รู้สิตามใจลูกอ่ะ อืมจะไปไหนดีเดี๋ยวพ่อไปก่อนแล้วกันนะ เออลูกจะให้พ่อเล่นบอลอย่างนั้นเหรอใช่พ่อพ่อแก่แล้ว เออก็ได้ ชูเชีย เออพ่อกูนะเออโอ้โหพ่อกูแรงเยอะกว่ากูอีก เชื่อไหมล่ะ ดู โอ้ เอา โอ้ช่วยพ่อด้วย เอาเอาพ่อกูขาดครึ่งได้ไงวะ โอ้ยรีบช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้ลูกเอ๋ยเออ เฮ้ยลูกโอ้ยลูกบ้าทำไมไม่ช่วยกูเลยโอ้ โอ้พ่อตัวเราเป็นหุ่นยนต์นะจะเจาะเข้าได้ไง เข็มหักไปตั้งหลายเข็มแล้ว โอเคมาเล่นบาสกันต่อลูกชูดบ้างแล้วกัน เงี้ยว เออทำไมบอลมันไปเองอะพ่อไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เออหรือว่า บอล บอลบอลหรือบอลหรือบอลบอลอะไรบอลโอ้ย ข้าคือผีสิงบาสเกตบอล เฮ้ยเอาจริงดิ โอ้ย โอ้ย อ่ะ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 ไปละ เอาไปไหนวะ ฮ่าจะจะแกแก เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าทำฉันนะเว้ยพ่อพ่อช่วยด้วยกูช่วยมึงไม่ได้แล้วกูแก โอ้ โอ้ เออแต่ว่า แต่ที่รู้ เออ ที่หา ลูกช่วยพ่อด้วยพ่อติด พ่อติดอะไรวะพ่อไม่ได้พ่ออยู่เฉยๆก็ไม่รู้เสียงมันมันแข็งแข็ง โอ้ย โอ้ ลูกเป็นไรปะเนี่ยหลัง นี่หุ่นยนต์เนี่ยทำไมหุ่นยนต์บอกบายจังวะ ก็ไม่รู้ดิลูกแต่ว่าพ่อไปหาอะไรกินก่อน บ๊ายบาย เออลูกเดี๋ยวหาอะไรกินดีกว่าอืมนี่ปุ่มอะไรเนี่ย ปุ่มอะไรเหรอพ่อ ก็ไม่รู้มันคือปุ่มนั้นก็ไม่รู้พ่อลองกดดูเฮ้ยเดี๋ยวพ่อปุ่มนี้คุณคุณเออพ่อขอลองกดหน่อยเฮ้ยพ่ออย่ากด อืมทำไมไม่กดวะ จะเริ่มระเบิดภายในห้าวิภายใน ห้าสี่สาม สอง ก็บอกพ่อก็บอกนะอย่ากดพ่อขอโทษพ่อไม่รู้มาจากอันตราย